สวัสดีครับคุณผู้ฟังเคยเจอกันไหมครับ เวลาเข้าเว็บแล้วมันขึ้นหน้าขาวๆ บอกว่า ห้าศูนย์สี่ Gateway Timeout หรือบางทีก็เป็นโค้ดแปลกๆเอ่ออย่าง middleware invocation timeout แล้วก็มีรหัสอะไรยาวๆต่อท้าย อย่างอันนี้ ไอ เอ ดี หนึ่ง ซี เอ็น ดี เอส แอล หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ สาม ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ดี ศูนย์ เจ็ด อี ดี เก้า ห้า หนึ่ง สี่ อะไรแบบนี้ หลายคนก็งงๆนะครับว่า เอ๊ะ มันคืออะไรเว็บเป็นอะไรทำไมเข้าไม่ได้ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ แบบง่ายๆเลย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ไอ้เจ้า ห้าศูนย์สี่ Gateway Timeout เนี่ยนะคะ มันเป็นเหมือนเอ่อรหัสบอกสถานะอะค่ะ ความหมายของมันก็คือเซิร์ฟเวอร์ตัวกลางที่เราเรียกว่า Gateway หรือ Proxy นะคะ ที่ทำหน้าที่เหมือนคนส่งสารหรือประตูหน้าด่านให้เราเนี่ย เขาไม่ได้รับการตอบกลับจากเซิร์ฟเวอร์ตัวจริง หรือเซิร์ฟเวอร์หลักที่เก็บข้อมูลเว็บนั้นๆ คือรอคำตอบนานเกินไปจนหมดเวลาที่เขากำหนดไว้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ เหมือนเราใช้คนไปถามอะไรสักอย่าง แล้วคนที่ไปถามยืนรอคำตอบ แต่ต้นทางเงียบ รอจนแบบเออหมดเวลาแล้วไม่รอแล้วกลับดีกว่าประมาณนั้น
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลยค่ะ รอเกินนั่นเอง
แล้วปัญหาเนี้ยครับปกติแล้วมันเป็นที่เราหรือว่าเป็นที่ตัวเว็บไซต์เองครับ จะได้รู้ว่าเราต้องไปแก้ที่ไหนหรือต้องรออย่างเดียว
อืม ส่วนใหญ่เลยนะคะ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เป็นปัญหาจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์เอง ไม่ค่อยเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบ้านเรา หรือว่าคอมมือถือของเราเท่าไหร่ค่ะ สาเหตุที่เจอบ่อยๆ ก็เช่นแบบว่าเซิร์ฟเวอร์เว็บนั้นคนเข้าเยอะเกินไปกำลังทำงานหนักมาก หรือบางทีเขากำลังปิดปรับปรุงระบบอยู่พอดี หรืออาจจะมีปัญหาภายใน เช่นเซิร์ฟเวอร์ย่อยๆ ในระบบเขาคุยกันไม่รู้เรื่อง สื่อสารกันผิดพลาดเองค่ะ
ชัดเจนเลยครับ อย่างนี้ก็คือปัญหาอยู่ที่เว็บเป็นหลักไม่ใช่ที่เรา การเข้าใจความหมายของ ห้าศูนย์สี่ นี่สำคัญเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่อ๋อเว็บล่ม แต่เหมือนเรารู้เบาะแสเลยว่า อ๋อ ปัญหามันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
ทางอย่าง middleware invocation timeout ที่คุณผู้ชายยกตัวอย่างเมื่อกี้ ก็คล้ายๆกันค่ะ คือมันก็เป็นอาการหมดเวลาเหมือนกัน แต่มันจะชี้ไปที่ปัญหาตรงเอ่อซอฟต์แวร์ตัวกลางที่จัดการการเชื่อมต่อภายในเว็บนั้นๆ โดยเฉพาะ ส่วน ไอ ดี ยาวๆ ที่เห็นตามหลัง บางทีก็อาจจะพอบอกใบ้ได้นิดหน่อยค่ะ เช่น อาจจะบอกว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่โซนไหนของผู้ให้บริการคลาวด์แต่หลักๆ คือยืนยันว่าปัญหาเกิดในระบบของเว็บค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ คือมันช่วยแคบปัญหาลงได้เยอะเลย ให้คนดูแลเว็บไปแก้ได้ตรงจุดมากขึ้น แล้วการตรวจสอบที่ว่าเนี่ยครับ ปกติเขาต้องทำอะไรกันบ้าง พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับ
ค่ะ หลักๆ ก็จะเริ่มจากการไปเช็คที่เซิร์ฟเวอร์หลักหรือ Backend Server ก่อนเลย ดูว่าทรัพยากรเช่น ซี พี ยู หรือ Memory มันถูกใช้งานหนักไปไหม มีอะไรทำงานผิดปกติหรือเปล่า จากนั้นก็อาจจะต้องไปเปิดดู log file ค่ะ ซึ่งก็คือไฟล์บันทึกการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ ดูว่ามีข้อความแจ้งเตือนอะไรผิดปกติไหม มี Error อะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือถ้ามันดูซับซ้อนกว่านั้นก็อาจจะต้องติดต่อผู้ให้บริการ hosting หรือผู้ให้บริการคลาวด์ให้เขาช่วยตรวจสอบในระดับลึกให้ค่ะ
ครับผม แล้วถ้าเว็บหนึ่งเนี่ยเกิดปัญหา ห้าศูนย์สี่ บ่อยๆ ผลกระทบมันจะร้ายแรงแค่ไหนครับ นอกจากแค่ทำให้เราหงุดหงิดเข้าเว็บไม่ได้แป๊บ
โอ้ ผลกระทบมีมากกว่าแค่เข้าไม่ได้ชั่วคราวนะคะ อย่างแรกเลยที่เห็นชัดๆ คือเสียโอกาสทางธุรกิจค่ะ ถ้าเป็นเว็บขายของคนก็จะเข้ามาซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเว็บข่าวคนก็อ่านข่าวไม่ได้ เสียลูกค้าเสียผู้อ่านไปเลย และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือมันกระทบกับความน่าเชื่อถือของเว็บในระยะยาวค่ะ ถ้าเว็บล่มบ่อยๆ คนก็คงเออไม่อยากกลับมาใช้แล้ว ไม่อยากแนะนำต่อ ความไว้วางใจมันลดลงค่ะ
จริงด้วยครับ เรื่องความน่าเชื่อนี่สำคัญมาก แล้วพอจะมีทางแก้เบื้องต้นไหมครับ เช่นการปรับตั้งค่าเวลารอหรือ time out ที่ว่าเนี่ย พอจะช่วยได้บ้างไหม
การปรับตั้งค่า Timeout ให้เหมาะสมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้ค่ะ อาจจะช่วยลดโอกาสเจอ ห้าศูนย์สี่ ลงได้บ้าง ในกรณีที่เซิร์ฟเวอร์หลักแค่ตอบช้าไปนิดหน่อยจริง ๆ แต่ว่ามันไม่ใช่การแก้ที่ต้นเหตุซะทีเดียวนะคะ หัวใจสำคัญจริง ๆ คือ ต้องทำให้เซิร์ฟเวอร์หลัก หรือ Back End เนี่ย มันทำงานได้ดี มีประสิทธิภาพเพียงพอ ดังนั้นการตรวจสอบและแก้ปัญหาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์หลักจริง ๆ เช่น การเพิ่มทับทรัพย์ เพิ่ม ซี พี ยู RAM หรือปรับปรุงโค้ดให้ดีขึ้น จัดการฐานข้อมูลให้มีประสิทธิภาพ อันนี้คือสิ่งที่ต้องโฟกัสที่สุดค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปก็คือ ห้าศูนย์สี่ Gateway Timeout มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า เฮ้ เซิร์ฟเวอร์ตัวกลาง รอนานไปแล้วนะ ไม่ได้คำตอบจากเซิร์ฟเวอร์หลักสักที ปัญหาหลักๆ เลยอยู่ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเว็บ การเข้าใจโค้ดนี้ก็เหมือนได้เข็มทิศ ช่วยให้คนดูแลเว็บพุ่งไปแก้ปัญหาได้ถูกทาง คือต้องไปดูแลสุขภาพของเซิร์ฟเวอร์หลักให้ดีนั่นเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ทีนี้ไหนๆเราคุยกันเรื่องนี้แล้ว อยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ ว่านอกจากตอนเข้าเว็บแล้วเจอ ห้าศูนย์สี่ กันตรงๆ แบบนี้แล้วเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันมีระบบดิจิตอลอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่เราอาจจะกำลังเจอภาวะรอเก้อหรือการเชื่อมต่อหมดเวลาคล้าย ๆ กันนี้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แสดงผลออกมาเป็นรหัส ห้าศูนย์สี่ ให้เราเห็นชัด ๆ นะคะ ลองนึกถึงพวกแอปต่างๆ หรือบริการออนไลน์ที่เราใช้กันทุกวันดูนะคะ อาจจะมีซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ